สวัสดีค่ะ วันนี้น้องคิวใหญ่นะคะ ออกมาช่วยงานที่วัดนะคะ คิวใหญ่หันหน้าให้ท่านผู้ชมดูหน่อย สึกออกไปผมยาวแล้ว ผมป่งแล้วนะคะ ผมป่งแล้ว <laughs> ผมยาวแล้วรอไป เห็นไหมน้องคิวนานๆได้มาที วันนี้มาช่วยงานช่างนะคะ ช่วง ช่วยงานช่างแล้วก็ช่วยงานแม่ชีด้วย คิวใหญ่เด็ดใบกะเพราช่วยแม่ชีนะคะ จะทำกะเพรา หมูสับ ให้น้องคิวทาน ทำให้ช่างด้วย แล้วก็จะทำถวายเพลหลวงพ่อด้วย อันนี้แม่ชีจะให้คิวใหญ่เป็นคนเอาอาหารไปถวายเพลหลวงพ่อเด้อ น้องช่วยแม่ชีก่อไฟด้วยนะคะ แม่ชีก็จะ ทำอาหารให้น้องคิวรับประทานนะคะ วันนี้ น้องคิวมาช่วยงานวัดนะคะ ไฟลุกแล้วบอกละเอาท่านใส่น้ำเด้อ กล่องมาชี้คือบริษัทว่ะ ทานไม่ใส่ไปเลยทานไม่ถุงปุ๋ย ใส่อ่อมๆไปก่อน มูหน่อยๆใส่ไปสักก่อน เออ
เบื่อตัว คือแบบบ่บ่เจอบ่เคยเจอตอนทำไมแบบแห้งๆ ต้องไปเอาอยู่หน้าไปสอนแล้ว
ถ้าท่านผู้ชมจำได้นะคะ ก็คงจะมีคลิปหนึ่งนะคะ ที่แม่ชีพาน้องๆก่อไฟ วันที่ใกล้จะสึกนะคะ ก็น้องๆเขาอยากทำกิจกรรม แม่ชีก็พาก่อกองไฟเล่นนะคะ ตอนกลางคืน ตอนหัวค่ำนะคะ ไม่ใช่ตอนกลางคืน ซึ่งน้องคิวใหญ่ก็ก่อไฟได้ดีทีเดียวเลยละค่ะ เป็นการเอาตัวรอดได้นะคะสำหรับเด็กบ้านนอกเรานะคะ ก่อไฟเป็น โอ้น้องใจดีมากเลยฮะตัดฟืนไว้ให้แม่ชีด้วย ฟืนที่น้องตัดนะคะ กลัวแม่ชีจะไม่มีฟืนใช้ เป็นไฟสำรองนะคะบางทีแก๊สหมดยังไม่ได้ไปเปลี่ยนก็ต้องใช้ฟืนไปก่อนนะคะบางครั้ง บ่เอามีดอิโต้บ่ละเอาดวงใหญ่กว่านี้บ่
คนใส่เฮ็ดงานครับ
โอ้ใช่งั้น บางสิ่งบางอย่างที่ต้องต้มนานๆบางทีก็ไม่ได้ใช้แก๊สนะคะก็ใช้ฟืนต้ม คิวใจดีมากเลยทำฟืนไว้ให้แม่ชี ขอบคุณครับ แม่ชีทำเมนูไส้ย่างให้น้องคิวทานด้วยนะคะ นี่เป็นเมนูไส้ย่างนะคะ ทำให้น้องคิวกับช่างทานนะคะ เหลืองอร่ามน่ากินมาก น้องคิวนะคะเก็บถ้วยเก็บชามช่วยแม่ชีนะคะ เมื่อกี้แม่ชีก็ทำกับข้าวให้ทานแล้วทำกะเพราหมูสับแล้วก็ไส้ย่าง น้องเคยเก็บถ้วยช่วยแม่ชีตอนที่มาบวชเป็นสามเณรนะคะ วันนี้มีโอกาสได้ออกมาที่วัดก็มาช่วยแม่ชีนะคะ มาช่วยงานช่างมาช่วยพระอาจารย์ทำครัวด้วยนะคะ ช่วยขนไม้วันนี้ แล้วก็ช่วยแม่ชี เก็บถ้วย วันนี้วันพระนะคะก็มีญาติโยมมาที่วัดเยอะอยู่พอสมควรนะคะ บางท่านอาจจะสงสัยว่าที่นี่มีพระมีแม่ชีไม่เยอะแต่ทำไมถ้วยชามเยอะนะคะก็เพราะว่าอาหารมันมีหลากหลายอย่างนะคะก็ต้องใส่คนละถาดคนละจาน แล้วก็ แต่ละคนนะคะตอนเช้าก็ มีญาติโยมมารับประทานอาหารที่นี่ด้วยนะคะหลังจากที่ถวาย อาหารพระเสร็จนะคะญาติโยมแต่ละคนก็ได้อาหารมาคนละอย่างคนละชนิดนะคะเพราะนั้นก็ต้องใช้หม้อใช้ถ้วยใช้จาน หลายใบใช้ทัพพีหลายอันในการตักนะคะ แล้วก็ทางวัดก็มีการทำอาหาร ที่ญาติโยมเอาวัตถุดิบมาทำบุญเราก็ต้องแปรรูปเป็นอาหารขึ้นถวายพระด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีทั้งอาหารที่ทางพระอาจารย์บิณฑบาตมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอาหารก็เลยมีหลากหลายอย่างนะคะก็เวลาแกะใส่จานก็ อาหารคนละอย่างก็ใส่ถ้วยใส่จานใส่ถาดคนละใบนะคะผลไม้ก็ถาดหนึ่ง ของหวานก็หม้อหนึ่งของคาวก็หม้อหนึ่ง แล้วก็ อาหารคาวก็มีหลายอย่างอาหารหวานก็มีหลายอย่างถาดขนมถาด น้ำถาดผลไม้ถาดผักนะคะแล้วก็ หลากหลายอย่างนะคะเวลาปรุงอาหารที่นี่ก็ต้องใช้ครกใช้สากใช้ กระทะใช้ตะหลิวใช้หม้อนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ก็เลยเยอะค่ะ ถึงจะมีพระสองรูปแม่ชีสองคนแต่ว่าอาหารตอนเช้ามันเยอะแล้วก็มี ญาติโยมมาทำบุญแล้วก็หลังจากทำบุญเสร็จญาติโยมก็จะรับประทานอาหารเช้าที่นี่เลยนะคะ ก็ เลยทำให้มี อุปกรณ์เยอะนะคะไม่ใช่ว่ามีอยู่สองคนจะใช้ถ้วยสองใบนะคะเพราะว่าอาหารมันไม่ได้มีอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าตอนกลางวันนี้ก็คือ ทำอาหารแค่อย่างเดียวถวายเพลนะคะแต่ตอนเช้านี้อาหารจะเยอะ ก็คือหลังจากที่พระสงฆ์ตักอาหารแล้วแม่ชีตักอาหารแล้วส่วนที่เหลือญาติโยมก็จะพากันนำไปรับประทาน ก็จะพอดีอาหารก็จะหมดพอดีนะคะพอดีกับที่ญาติโยมเขามา ทำบุญส่วนตอนกลางวันเราก็ทำใหม่นะคะ ว่าอาหารตอนเช้าก็หมดไปแล้วนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะมีเหลือบ้างแต่ญาติโยมก็ให้ญาติโยมเขาห่อกลับบ้านนะคะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าเอาไว้ถึงตอนเที่ยงมันก็ไม่น่ารับประทานแล้วนะคะ เวลาเราจะทำถวายเพลเราก็ต้องปรุงให้สุกใหม่นะคะ ถ้าเอาของเก่ามามันก็บางทีรสชาติมันก็เปลี่ยนไปแล้วด้วยความที่อากาศก็ร้อนด้วย บางที เราจะรับประทานแต่อาหารเดิมๆซ้ำๆมันก็ จะไม่อร่อยนะคะตามธรรมชาติของมนุษย์ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเมนูใหม่นะคะตอนเที่ยง ก็ง่ายๆก็อาจจะเป็นแค่ผัดกะเพราหรือส้มตำหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะทำแค่วันละอย่างสองอย่างนะคะ ก็คือทำให้ช่างด้วยนะคะทำถวายพระสงฆ์แล้วก็ให้แม่ชีใหญ่แล้วก็ทำให้ช่างด้วยนะคะ ก็ต้องใช้ถ้วยชามเยอะ เพราะว่าก็มีช่าง มาทำงานด้วยนะคะทำ โรงครัวนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ก็ ขอชี้แจงเกี่ยวกับโรงครัวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแม่ชีจะพาเดินเข้าไปดู ก็คือตอนนี้โรงครัวก็ทำได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ที่ล่าช้าไปช่วงหนึ่งเพราะว่าช่วงที่แม่ชีไปอยู่โรงพยาบาลช่วงนั้นมีพายุเข้าช่างเขาก็ไม่ได้มาทำงานนะคะ แล้วก็มีหลังจากที่พายุผ่านพ้นไป ช่างก็อีกคนนึงก็ถูกกักตัวนะคะสิบสี่วัน หลังจากถูกกักตัวแล้วช่างที่เคยมาทำงานร่วมกัน <laughs> เขาก็ไม่มา เอาไปเอามาช่างคนนั้นก็ไม่มาเลยนะคะ ก็เลยต้องได้หาช่างใหม่ ก็เลยมันก็เลยล่าช้าต้องหาทีมช่างใหม่ เพราะว่าคนที่เคยทำด้วยกันเขาก็ไม่มาเขาก็แยกย้ายกันไปเลยเพราะว่าคนหนึ่งถูกกักตัว ก็เคลียร์ค่าจ้างค่าอะไรกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะหาทีมงานใหม่นะคะ มาสร้างต่อ ก็เลยทำให้ล่าช้าไป นิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องเป็นกังวลถึงอย่างไรโรงครัวนี้ก็จะเสร็จแน่นอนค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่บริจาคปัจจัยมาร่วมทำโรงครัวนะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนว่าง เดี๋ยวมีความคืบหน้า เดี๋ยวแม่ชีจะ มาถ่ายคลิปให้ดูอีกที เนื่องจากว่า แม่ชียังไม่ได้ อนุโมทนาบุญ กับญาติโยมที่โอนเงินเข้ามาทีหลังนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวคงพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ